ศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี วันที่หก ธันวาคม สองห้าหกแปด มาถึงเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆแดดร้อนเปรี้ยงเลย จังหวัดลพบุรีนะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี วันที่หก ธันวาคม สองห้าหกแปด มากับน้าป้อม เหมารถตู้มานะ ออกมาตั้งแต่หกโมง เช้า มา ที่นี่ที่แรก เฮ้ยไม่ใช่ที่แรกนี่ที่ที่สอง เมื่อกี้วัดเสาไห้ก่อนที่แรกไปถวายสังฆทานมา <laughs> นี่ เนี่ยอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเลยสถานีรถไฟฝั่งโน้น มันไม่มีชื่อไง ก็เลยหาไม่เจอดิวนไปไหนก็ไม่รู้
มันก็จะเป็นภัยต่อตัวเองนะรู้ไหม
น่าสนใจ
วิชาแปลงกายแปลงกายสามารถจะแปลงเป็นอะไรก็ได้ตามที่ใจเรานึก
จริงเหรอครับ
จริงๆได้คาถา
อืม
แต่วิชาที่สองนี่คือวิชาทำขันน้ำมนต์อีกขันน้ำมนต์สำคัญนะจำไว้นะลูกขันน้ำมนต์หากแม้ว่าเองแปลงกายเป็นสัตว์เป็นใครก็ตาม แต่ทำขันน้ำมนต์นี้หายหรือตกหล่นเองจะติดอยู่ในร่างนั้นไปตลอดชีวิต
เราไม่รู้ว่าหลวงตาเนี่ยจะเมตตาจะมอบสองวิชานี้ให้กับศิษย์หรือเปล่าขอรับ
เอาให้ทั้งคู่เลยลูกเอาไปใช้เอาไปใช้และที่สำคัญ
โอ้โห สาธุ
เอียงหูมาเอียงหูมา
ขอรับหลวงตา
ทำได้จริงหรือเปล่า
นี่จะบอกให้
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวสักวันหนึ่ง
นะ
เนี่ย
ขอรับก็คงจะได้วิชานี้เชื่อพี่
ว้าวไม่ใช่ถ้าทำได้อาจารย์ไม่ทำขันน้ำมนต์ล่าตัวเองก่อนน่ะ
แต่ที่
ทำไมอ่ะ
ได้หายได้หายแก่สักที
ลาดแล้วยังไงก็ไม่ลงแล้วนะอย่างนี้ <laughs> นี่ แต่มีข้อแม้นะถ้าหากแม้ว่าแปลงกายเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกวันพระสิบห้าค่ำเราจะกลับกลายมาเป็นมนุษย์ได้สามชั่วโมง
ขอรับ ขอรับหลวงตาถ้าอย่างนั้นศิษย์ขอกราบลาหลวงตาก่อน
โชคดีโชคดี
ถ้ามีโอกาสศิษย์จะกลับมาเยี่ยมหลวงตา
โชคดีนะ
ได้ได้ให้
นะขอรับ
เสด็จพี่ทั้งสองพระองค์
ไป
ทั้งสอง
ขอให้เดินทางปลอดภัยพะยะค่ะ
กลับกันแล้ว
ใต้ราช
พี่จะรีบมารับเจ้า
และฝันราชก็เดินทางไปพร้อมกัน
วันนี้ต้อง จากไกลเออเอ่ยไปจากกันหยิบยืนยืนยันเออเออเอยคำสัญญา
เคยฝึกฝนคนสร้างฝันเออเออเออยึดมั่นมาได้เล่าเรียนเขียนตำราเออเออเอออ่าน
ไม่หยุดพักจะพาเพียรเออเออเออเขียนนำพายืนยันสัญญาเออเออในครานี้โชคดีนะเสด็จพี่ทั้งสองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอาจารย์จะคอยดูแลให้
เดินทาง
พี่รีบมารับเจ้า
รีบเดินทางเลยเดี๋ยวไปแยกกันข้างหน้า
ณเมืองของกษัตริย์คำรง พระเอกน้องชายนะครับ โปเต้ สุคนธาครับรับบทเป็นพระราชโอรส ก้องฤทธิ์ ของกษัตริย์คำรงและ พระมเหสีนงราม มีพี่สาว นามว่าใกล้รุ่ง ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับพระเอกน้องชายของอดิเทพฟ้ารุ่งน้องโปเต้ สุคนธา